มาฮะเพื่อนๆตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆเลยนะ วันนี้ดีมจะมาแชร์เรื่องการทำบานาน่าสติ๊กหรือว่ากล้วยแท่งแบบ healthy healthy นะ เริ่มต้นจากการเลือกกล้วยน้ำว้าที่ห่ามๆมาก่อนเลยเพื่อนๆก็นำมาปลอกเปลือกเนาะล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็ปลอกเปลือกออกแบบนี้แล้วก็ผ่าเลยเพื่อนๆผ่าเป็นผลละ4ชิ้นแช่ลงในน้ำเกลือนะเพื่อนๆทำช้าๆเบาๆเนาะอย่าให้เขาเละหรือว่าให้เขาช้ำเนาะ ผ่าแบบนี้นะเพื่อนๆผลหนึ่งจะหั่นได้4ชิ้น แช่ ลงไปในน้ำเกลือสักครู่เนาะ แล้วเราก็ ยกออกนะโดยที่เราไม่ต้องไปเค้นหรือว่าไปขยำอะไรเขาเลยเนาะ เดี๋ยวดีมให้ดูเป็นภาพนิ่งอีกเห็นไหมผ่าแบบนี้เลยเพื่อนๆผ่าครึ่งก่อนแบบนี้ เนาะแล้วก็เอาครึ่งหนึ่งมาผ่าอีกครึ่งหนึ่ง ก็จะเป็น4ชิ้นด้วยกันต่อ1ผลแบบนี้ เราก็นำลงแช่ไว้ในน้ำเกลือ ไม่ยากเลยนะเพื่อนๆเป็นขั้นตอนการทำที่ง่ายมากนะจากนั้นเราก็ ยกเข้าขึ้นวางบนตะแกรงเนาะ แบบนี้หรือว่าวางใน คอนโดอะไรที่เขาใช้ตากพืชผักผลไม้กันนะ ตากสัก2แดด3แดด2แดดครึ่งอะไรแบบนี้ถ้าแดดดีๆเนาะเราก็จะได้กล้วยสติ๊กเป็นแท่งๆแบบนี้เนาะเราก็นำมาเก็บใส่กล่องไว้กินหรือว่านำมา จำหน่ายก็ได้เพื่อนๆทำไม่ยากเลยเพื่อนๆลองทำกันดูนะ ดีมว่ามันเป็น อาหาร เป็นคาร์โบไฮเดรตน่ะที่ดีมากๆเลยเนาะมันไม่มีน้ำตาลเพื่อนๆ